เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สวัสดีค่ะทุกๆท่าน พบกับหมอไก่กับรายการเลขเด็ดลาวนะคะ สำหรับงวดนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้นะคะ 29456 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ คุณมีโอกาสจะได้รับงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ จ็อบใหม่นะคะ หรือถ้าจะเปิดตัวสินค้าใหม่ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีหรือจังหวะที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินมีเข้ามาหลายทางนะคะ ทั้งงานประจำทั้งงานเสริม สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กหรือทำดีกับแม่ขอพรแม่ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 12074 สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้การงานการเงินนะคะ ยังหมุนไปได้ยังจัดการได้ดีนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังรอตำแหน่งมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการปรับเงินเดือนนะคะ ส่วนในเรื่องของรายได้หรือการเงินมีเข้ามาหลายทาง หากคุณมีปัญหามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ ให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือ ดังนั้นนะคะ การเสริมดวงนะให้คุณขอพรพ่อนะคะโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ดหรือทำดีกับพ่อนะคะ หรือถ้าพ่อคุณไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่านนะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่ออายุพ่อเป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 46218 สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะคะ ระวังจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัย ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะคะ การส่วนในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงิน อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ จะได้คืนยากนะคะ การค้าการขายช่วงนี้งดลงทุนเพิ่มนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้ก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 13582 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ หากช่วงนี้คุณกำลังประสบปัญหาในเรื่องของงานปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนเรื่องการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ถ้ามีปัญหาคุณก็สามารถจัดการหรือแก้ไขได้ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะ ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำคุณ ดังนั้นการเสริมดวงของคนพุธกลางวันนะคะ ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายบัตรประชาชนของคุณก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลเกิดพุธกลางวัน 82091 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องความขัดแย้ง ในเรื่องของการทำงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่น การตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ การค้าการขายช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ควรลงทุนเพิ่มนะคะสำหรับเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการร่วมสร้างถนนหนทาง สร้างสะพานนะคะ เป็นการเสริมดวง สื่อก็จะมาจากเลขสลิปเงินโอนทำบุญ เลขที่บ้าน เลขที่ร้านค้า เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อให้กับคนพุธกลางคืนสำหรับเลขมงคล 12059สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะทำอะไรก็มีความรุ่งเรืองนะคะ การเงินการค้าการขายค้าขายดีมีกำไร การงานก็เจริญก้าวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มีเข้ามาหลายทางทั้งงานประจำทั้งงานเสริมนะคะสำหรับการเสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กต่างๆเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อเลขที่ร้านค้าเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสสำหรับเลขมงคล 17964สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังศึกษาหาความรู้วิชาการใหม่ๆหรือกลยุทธ์ใหม่ๆมาใช้ในเรื่องของการทำงานการค้าหรือการขายนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่เขาให้การสนับสนุนคุณสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงให้ทำบุญกับคนแคร์บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 92154สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะย้ายงานหรือเดินทางแบบกระทันหันนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานค้างานขายเกี่ยวกับเดินทางงานออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะยังจัดการได้นะคะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเรื่องหนี้สินนะคะคุณสามารถจัดการได้อย่างเอาอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะให้ร่วมบุญในเรื่องของการซื้อที่ดินถวายวัดสร้างถนนหนทางนะคะสำหรับสื่อก็จะมาจากทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำเลขสลิปเงินทำบุญส่วนเลขมงคลคนวันเสาร์ 71625 สำหรับการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบการเสี่ยงโชค ชอบในเรื่องของตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝัน และการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด็ดลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังปัง เฮงเฮง รวยรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ